นกกระจอกเทศออกไข่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเป็นทางการ โดยเฉลี่ยไข่นกกระจอกเทศหนึ่งฟองมีความยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตร และกว้าง สิบสาม เซนติเมตร และหนักประมาณ สอง เท่าของน้ำหนักลูกบาสเกตบอล อะ นี่ทำให้คุณสงสัยว่านกกระจอกเทศมันเคยบ่นบ้างไหมนะ เช่นเดียวกับไข่ไก่ ไข่นกกระจอกเทศจะมีตัวอ่อนของลูกเจี๊ยบ ก็ต่อเมื่อไข่ได้รับการปฏิสนธิโดยนกกระจอกเทศตัวผู้ก่อน ไม่งั้นคุณก็จะเจอแต่ไข่ขาวและไข่แดงขนาดใหญ่เท่านั้น ขนาดของไข่แดงจะเท่ากับไข่แดงประมาณ ยี่สิบสี่ ฟอง เพราะงั้นไข่นกกระจอกเทศหนึ่งฟอง ก็ใช้ทำอาหารเลี้ยงคนได้ถึง สิบ คน แต่ไข่นกกระจอกเทศนั้นไม่ได้กินได้ทั้งหมด คนที่เคยได้ลองกินบอกว่ารสชาติเหมือนไข่ไก่มาก ทั้งมัน เลี่ยน และมีรสหวาน แต่รสชาติเข้มข้นกว่า พวกมันยังอุดมไปด้วยแมกนีเซียมและธาตุเหล็กมากกว่าไข่ไก่ แต่มีวิตามิน เอ และ อี น้อยกว่า ไข่นกกระจอกเทศหนึ่งฟองจะให้พลังงานประมาณ สองพัน แคลอรี่ ในขณะที่ไข่ไก่โดยเฉลี่ยให้เพียง เจ็ดสิบห้า แคลอรี่ การทำให้สุกและการกินเป็นงานยาก เพราะงั้นคุณก็ไม่น่าจะกินพวกมันเป็นอาหารเช้าได้ทุกวัน เปลือกของมันหนามาก คุณใช้เท้าเหยียบบนไข่ได้และไข่ก็จะไม่แตก นั่นเป็นเหตุผลว่าถ้าคุณต้องการทำไข่เจียวโดยใช้ไข่นกกระจอกเทศ คุณจะต้องใช้สว่านหรือค้อน และกระทะขนาดใหญ่มากสำหรับใส่ไข่ขนาดนั้น ไม่สิ ใหญ่กว่านั้นอีก ใช่ แบบนั้นแหละ การต้มมันจะใช้เวลาเกือบ เก้าสิบ นาที แต่นั่นก็ไม่ได้หยุดนักกินบางคนไม่ให้ซื้อ และเอาไข่อันน่าโอชะนี้มาทำอาหาร ปัจจุบันการเลี้ยงนกกระจอกเทศเชิงพาณิชย์กำลังพัฒนาไปทั่วโลก คุณหาฟาร์มได้ในสหรัฐอเมริกา นิวซีแลนด์ อเมริกาใต้ และที่อื่นๆ เกษตรกรเพาะพันธุ์นกและเก็บไข่จากนกกระจอกเทศตัวเมียไปขาย ในสหรัฐอเมริการาคาเฉลี่ยของไข่นกกระจอกเทศหนึ่งฟองอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ดอลลาร์ หรือ หนึ่งพัน บาท แม้ว่าการกินไข่นกกระจอกเทศอาจจะไม่สะดวกนัก แต่นักโบราณคดีค้นพบหลักฐานว่าผู้คนได้ค้นพบวิธีการนำไปใช้และทำศิลปะมากมายโดยใช้เปลือกไข่นกกระจอกเทศ เมื่อกว่า หนึ่งแสน ปีก่อน วัฒนธรรมโบราณต่างๆ ใช้ทำเป็นหวี หัวลูกศร และเครื่องมืออื่นๆ ในแอฟริกา ผู้คนใช้เปลือกของมันเพื่อเก็บและขนส่งของเหลว เช่น น้ำหรือสี ทุกวันนี้เปลือกไข่นกกระจอกเทศยังพบได้ในงานศิลปะและการตกแต่งด้วย ตัวอย่างเช่น เปลือกไข่กลายเป็นโคมไฟระย้าที่สวยงามได้ หากคุณทำลวดลายและทาสี คุณยังอาจเจอวัสดุนี้ในเครื่องประดับได้ด้วย นักออกแบบใช้เปลือกไข่นกกระจอกเทศเพื่อทำสร้อยคอ จี้ และกำไลข้อเท้า หากคุณได้รับแรงบันดาลใจที่จะทำงานศิลปะ ให้ติดต่อฟาร์มนกกระจอกเทศที่ใกล้ที่สุดในละแวกของคุณ แม้มันจะเป็นนกที่วางไข่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ก็มีขนาดที่เล็กที่สุดตามสัดส่วนของร่างกาย มันหนักแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักรวมของนกตัวเมียเท่านั้น นกกีวีที่มีชื่อเสียงจากนิวซีแลนด์มีขนาดเท่ากับไก่บ้าน แต่วางไข่ที่ใหญ่กว่า หก เท่าเมื่อเทียบกับมวลไข่ปกติ สำหรับนกที่มีขนาดเท่ากัน มันทำได้ยังไงน่ะ คู่แข่งที่เป็นไปได้อีกชนิดหนึ่งของนกกระจอกเทศก็คือนกช้าง พวกมันเคยอาศัยอยู่ในมาดากัสการ์ แต่น่าเสียดายที่นกเหล่านี้สูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณปีคศหนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย อาจเป็นเพราะการบุกรุกของมนุษย์ นักโบราณคดีสมัยใหม่พบไข่นกช้างหลายตัวที่กลายเป็นหิน ไข่เหล่านี้มีขนาดเท่ากับแตงโมลูกใหญ่ และใหญ่ยิ่งกว่าไข่นกกระจอกเทศ จากขนาดของมันเราเดาได้ว่าไข่นกช้างหนึ่งฟองเท่ากับไข่ไก่หนึ่งร้อยยี่สิบฟอง และอาจเอามาทำอาหารเลี้ยงคนได้ประมาณ สี่สิบ คน นกกระจอกเทศมีญาติที่ตัวเล็กกว่าชื่ออีมู ซึ่งเป็นนกที่มีชีวิตที่ตัวใหญ่เป็นอันดับสอง ถ้าวัดตามความสูง นกอีมูอาศัยอยู่ในออสเตรเลียและวางไข่ที่สวยงามและก็มีสีสันที่สุดในโลก พวกมันมักจะเป็นสีเขียวอ่อนหรือสีเขียวเข้มเหลือบสีมรกต ปัจจุบันเกษตรกรในท้องถิ่นเลี้ยงนกเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยหวังว่าความต้องการไข่แฟนซีเหล่านี้จะเพิ่มขึ้น นอกจากไข่ไก่ที่ขึ้นชื่อแล้ว คนทั่วโลกยังกินไข่นกหลากหลายชนิด เช่น เป็ด ห่าน และนกกระทา นกกระทาออกไข่ลายจุดขนาดเล็ก ซึ่งค่อนข้างมีราคาแพงในหลายประเทศ ผู้คนมองว่ามันเป็นอาหารหายากราคาแพง เพราะมันมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ไข่นกกระทามีฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมมากกว่าไข่ไก่ถึง ห้า เท่า และมีธาตุเหล็กสูงกว่า สี่จุดห้า เท่า ปริมาณทองแดงและโคบอลต์ก็มีมากเช่นกัน แม้ว่าไข่นกกระทาจะมีขนาดเล็ก แต่ปริมาณที่แนะนำก็แตกต่างกันไป ตั้งแต่ หกถึงสิบสอง ฟองต่อวันสำหรับผู้ใหญ่หนึ่งคน บางประเทศในอเมริกาใต้ เช่น บราซิล โคลัมเบีย และเวเนซุเอลา ไข่นกกระทาไม่ใช่ของหายากและแปลกใหม่ มันเป็นท็อปปิ้งทั่วไปสำหรับอาหารข้างทาง อย่างเบอร์เกอร์และฮอทดอก ชาวฟิลิปปินส์ใช้ไข่นกกระทาเพื่อเตรียมของขบเคี้ยวข้างทางยอดนิยม ควิกควิก พวกเขาลวกไข่แล้วทอดด้วยเนยสีส้ม ไม่ใช่แค่นกเท่านั้น แต่สัตว์อื่นๆมากมายก็ออกไข่ด้วย ไข่จระเข้ไม่เพียงแค่กินได้เท่านั้นนะ แต่ยังว่ากันว่ามีรสชาติอร่อย แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการอีกด้วย พวกมันไม่มีไข่แดง แต่มีสารอาหารมากมายที่จำเป็นต่อร่างกายมนุษย์ จากการศึกษาพบว่าการกินไข่จระเข้ช่วยทำความสะอาดผนังหลอดเลือดจากไขมัน และพัฒนาการทำงานของสมอง ข้อเสียที่เห็นได้ชัดของผลิตภัณฑ์นี้ก็คือคุณหาซื้อไม่ได้ง่ายๆ จระเข้เป็นหนึ่งในแม่ที่ห่วงลูกมากที่สุดในธรรมชาติ เพราะงั้นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการซื้อไข่จระเข้ก็คือไปที่ฟาร์ม แล้วความสนุกก็เริ่มต้นขึ้น วิธีเก็บไข่นะหรอ ก็ง่ายๆ คุณก็แค่เอื้อมมือไปหยิบไข่ไง ฉันเหรอ ไม่ ไม่ดีกว่า ฉันอยากให้แขนของฉันยังอยู่ที่เดิมน่ะ ไข่วงรีสีขาวเล็กๆเหล่านี้ดูเหมือนข้าว แต่คุณกำลังดูไข่มดอยู่ หรือพูดอีกอย่างก็คือตัวอ่อนของมด ส่วนผสมนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในอาหารเม็กซิกันมาเป็นเวลาหลายพันปีแล้ว เรียกอีกอย่างว่าเม็กซิกันคาเวียร์หรือเอสคาโร ว่ากันว่าอาหารจานนี้มีรสเลี่ยนและมัน แต่จะกรุบกรอบเมื่อเอาไปทอด ผู้คนเพิ่มเอสคาโรเป็นท็อปปิ้งในทาโก้หรือกินเป็นจานแยกต่างหาก ไข่มดแดงอุดมไปด้วยโปรตีนและเป็นที่นิยมอย่างมากทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกมันเป็นส่วนผสมที่จำเป็นสำหรับสลัด ในประเทศไทยและลาว ไข่มดเหล่านี้มีรสเปรี้ยวและใช้ทดแทนน้ำมะนาวได้ในบางสูตร หากการกินตัวอ่อนของมด ฟังดูหนักหนาเกินไปสำหรับคุณ บางทีคุณอาจจะอยากกินไข่หอยทาก ซึ่งรู้จักกันดีในชื่อเอสคาโกคาเวียร์ มันเป็นอาหารจานโอชะยอดนิยมในอิตาลี ฝรั่งเศส และประเทศอื่นๆในยุโรป หอยทากทำทุกอย่างอย่างช้าๆ และการออกไข่ก็ไม่มีข้อยกเว้น การผลิตไข่เหล่านี้ใช้เวลา แปด เดือน เมื่อผู้ผลิตใช้เทคนิคการเร่งสุก หรือต้องรอ สองถึงสาม ปี เมื่อมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ นี่คือเหตุผลที่ราคาของคาเวียร์เอสคาโกขวดเล็กหนึ่งขวด มีราคาประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญ หรือ สามพันสามร้อย บาท คนเรายังกินไข่ปลาฉลามที่ไม่ได้ปฏิสนธิด้วย ไข่พวกนี้มีรูปร่างเป็นเกลียวแปลกๆ ซึ่งช่วยให้ฉลามตัวเมียซ่อนพวกมันไว้ในหินได้อย่างปลอดภัย และปกป้องลูกในอนาคตจากผู้ล่าได้ การวิจัยทางเคมีได้พิสูจน์แล้วว่า ไข่ปลาฉลามมีคุณค่าทางโภชนาการสูง อุดมไปด้วยกรดอะมิโน และมีวิตามิน อี และ เอ ในปริมาณที่สูงมาก ไข่ปลาฉลามมีขนาดพอๆกับไข่ไก่ ถ้าคุณโชคดีพอที่จะหามันเจอและเอาชีวิตรอดมาได้ คุณก็ทำให้ไข่ปลาฉลามสุกในแบบเดียวกับไข่ไก่ได้ ในบางประเทศ ไข่เต่าหรือไข่ตะภาพดิบก็เป็นอาหารยอดนิยม พวกเขาใส่ไข่ตะภาพในน้ำเดือดเป็นเวลา สามสิบ วินาที พร้อมหัวหอมหรือกระเทียม หลังจากวิธีง่ายๆนี้ ไข่จะดูเหมือนลูกปิงปอง และใช้เป็นส่วนผสมในการทำสลัด เนื่องจากเต่าและตะภาพหลายชนิด โดยเฉพาะเต่าทะเลกำลังใกล้สูญพันธุ์ การกินไข่ที่มาจากฟาร์มที่ขึ้นทะเบียนแล้วเท่านั้นจึงเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยและถูกกฎหมาย ไข่เต่าและตะภาพเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพเป็นอย่างยิ่ง ปริมาณแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ในไข่ตะภาพนั้นสูงกว่าไข่ไก่ถึงสองเท่า และมีแคลอรี่น้อยกว่ามาก โดยเฉลี่ยแล้ว ไข่เต่าหนึ่งฟองจะมีพลังงานประมาณ สี่สิบห้า แคลอรี่ ซึ่งน้อยกว่าไข่ไก่ ไข่ปลามีชื่อเสียงในด้านรสชาติที่แปลกใหม่และมีราคาแพง ปลาสเตอร์เจียนอิหร่านเป็นแชมป์ในสาขานี้ มันให้คาเวียร์ที่แพงที่สุดในโลก ที่เรียกว่าอัลมัส ทองคำสีดำนี้ได้ถูกบันทึกลงในบันทึกสถิติโลกกินเนสว่าเป็นอาหารที่แพงที่สุดในโลก อัลมัสได้มาจากไข่ของปลาสเตอร์เจียนเผือกที่หายากที่มีอายุระหว่าง หกสิบถึงหนึ่งร้อย ปี ปลาตัวนี้ว่ายอยู่ทางตอนใต้ของทะเลแคสเปียน ราคาสำหรับคาเวียร์นี้ หนึ่ง กิโลกรัมมีมูลค่า สองหมื่นแปดพัน เหรียญ หรือ เก้าแสนสองหมื่น บาท ว้าว จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันหล่นจากแครกเกอร์ของคุณ อุ๊ย หนึ่งหมื่นหกพัน บาท หายวับไปกับตา